นึกถึงสมุนไพร นึกถึงตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง สไนเปอร์ มากิลูทีน ย่าเย็น ดีวา ยาริศสีดวงทวารเพชรสังฆาต และกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีไม่มีน้ำตาล
อ่ะ เพราะฉะนั้นหมอมันก็มีตังหมอหมอนวดก็เอิ้นว่าหมอเอ็นหมอแค้นก็เอิ้นว่าหมอแค้นหมอลำก็เรียกว่าหมอลำ หมอเด้ากับหมอเด้าได้ไหม หมอง่วก็เอิ้นว่าหมอง่วหมอใบสีอันนั้นเอิ้นหมอสูตรเพราะฉะนั้นมันต่างกันคุณค่าคนประโยชน์ต่างกันค่าของคนอยู่ที่ผลของงานค่าของงานอยู่ที่การกระทำผิดคุณงามความดีเอาไว้เขาจะเอิ้นว่าคนสิเป็นหยังกะซามนะพี่น้องเอ้ยไผบ่สั่งคุณงามความดีเอาไว้ จักเทียเอิ้นบักผีบักเป้าผีเผาบ่ยังโฮงเพราะฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้ให้พ่อแม่พี่น้องสร้างแต่ความดีนะครับมีแต่ความดีให้กันซึ่งกันและกันเด้อจากผู้สาวเอาเงินใหม่หมอลำจังสี่ก็ดีดี <laughs> เด้ มักบังเด้าตี อ้าวหมอแคนมานี่ละ มาหาผู้สาวจักหน่อย เด้าให้เขาเบิ่งแน่เด้อ ตายตาย อ้าว เอาเด้อผู้นี้นำพวมเอาเด้อผู้นี้นะพวมเอาเด้อผู้นี้นะพวงคำมาหมอเด้อแม่นหมอนี่มีไหลหมอเด้อแม่นละพอใจอาได้เห็นโน้นองเอ้ยมีเด้อพอละบ่ได้หมอนลวนหน้าหมอนหวานบ่เจ็บบ่ปวดบ่เจ็บบ่ปวดบ่ดวดแห่งดีเศร้าเดียวแห่งดีพวกก้อนเสียก่อนที่สิบก่อนน้อยก่อนใหญ่ก่อนที่ใกล้ไปก่อนเขียนก่อนเร็วลำมาดีแม่นคุณเอวมือนี้ขอเอาน้องละแม่นกำเจ้าเป็นตาเอาพวกขอหาทั้งในของทั้งในขอหานังมันตัวได้เห็นโนนางเดือยมากุดจังละบาโดดใจสูงขอยากระสบคือกันกับเจ้ารักเบาตั้งบารมีเอ็ดปีผลลำดุนดุนละมาลำสดเก่งฟังบ่หาน้ำนอแม่นสีแกงแม่นสีแกงก่อนโตมาเตียเมื่อลำเคยดีแปดคุ้มไปหาเดียม ไปหาเดียม ไปหาเดียมได้เห็นโนนางอยู่เห็นท่าทางให้เขียมนาให้แค่บรอยไรไรเดินเห็นจังเสียละก็เสียเดินเดินเนื่นเนื่นยังเดินขาข้าวเข็นจังเสียละก็เดินเป็นเสาเป็นสาวสาวรุกทางยางวัดว่าตั้งดาบาดิ่งติงตรงติงต่อมาลงงองบอมเขานกก้าวโมนอละแม่นมันห้องขันมาเอ้ยวอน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 มิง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 มากกะดิ่งเด้อแม่นน้อยน้อยแค่น้อยแม่นอยู่คอดอกนาวนาแม่นเนาดีนามวันนาแม่นนาวูนาง ขอกอดเจนาวสักคืนขอกอดเจนาวสักคืนสีสีหักเป็นบืนบ่รำไร ก็นอนขึ้นได้จะย้อนเรียนทุ่งคืนว่าอย่างไรคนยืนสิตกลงบ่อละนางโปรดจงเห็น ใจว่างเพราะพี่ในหนาวหัวใจมันนานเพราะพี่ในหนาวหัวใจมันนานคนสวยใส่เสื้อสีแดงคนสวยและใส่เสื้อสีแดงพี่เนี่ยฮักน้องแหงน้องเชื่อบ้างไหม ขอเป็นเจ้าของหัวใจจะได้ไหมเรือทองหรือบ่บีมคนจองละบ่แม่แก้มอำทำพี่นี่เคสอยากมำขอกอดนำหัวใจกันดาขอกอดนำหัวใจกันดา ขอกอดยอดเหรียญทุกเกินเสียเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ว่า ได้กอดหงชื่นเชวาม ได้กอดหงชื่นเชวามพี่แลกเหรียญมาก็หวังจะยอดกอดนางหนาวหนาวหนาวกอดสาวพี่คงจะอุ่น นุนนุนนุนถ้าได้นุนละพี่คงสบายมีพี่บีแห่งลายพี่คงไม่ตายถ้าได้ก็นางมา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 เธอน้องไม่พี่กอดคนตาบอด กอดมันก็ บอน ฮันเดนุนตักนองเฮือเสียหนาวไปข้าอะไรเป่าหุ่มยำเนาหลวงมาสิกอดอีน้องอีน้องเพื่อน้องอีน้องอีน้องรับรองอะไรแผ่นบอนหนาวบ่หนาวขอกอดมึงเนียพนางเอ่ยสู้เอ๋ยแฟนเอ่ยสู้เอ๋ยแฟนเอ่ยละโยเฉยเฉยโยเฉยเฉยโยเฉยเฉยกันนางยาสีดินในบอกกินกันนางยาสียานแต่ก่อนนุคัดที่ยอดยันมาอันสิบืดเป็นพันละก็ตามได้สิบืดเป็นพันละก็ตามเร็ว กาตามแล้ว อ่าลวงมักเมียเขาให้เพิ่นสวัสดีฮะอาจารย์ ขอเพียงใดมาจัดใดเพียงนั้นเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอลำธีรวัตรครับผม
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
ครับมื้อนี้หมอลำดีหมอลำดังธีรวัตรหอมจันทร์ครับเอาสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ว่าสิเป็นปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น
ครับ ยังอีกครับบัดนี้
เบาหวาน
เบาหวานความดัน
ความดันอืม
ตำรับไผ่หลวงครับตำรับไผ่หลวงฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องทางบ้านเฮาก็แล้วกันครับ
ค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอว
ยังอีกก็ ปวดหลังปวดเอว
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
อันนี้นอนบ่หลับก็ยังกินแล้วก็ยังนอนหลับ
นอนบ่หลับกินแล้วนอนหลับ
แม่น
ปาดที่โธ
รักษาสุขภาพ
เบาหวานสำคัญ
แม่น
ความดัน
ความดันเบาหวาน
สำหรับพี่น้องที่กินยาหลายๆครับใส่ใส่ตัวนี้ครับ
มันเป็นสมุนไพร
ครับตำรับไผ่หลวงตำรับไผ่หลวงสมุนไพรดีๆจากธีรวัตรหอมจันทร์กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับพอกันไหมเด้อครับธีรวัตรหอมจันทร์ครับ
ค่ะ
โทรมาด่วนที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า สี่สี่ห้าห้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า ห้าสี่สี่ห้า และ ศูนย์เก้าเก้า สี่เจ็ดสี่ สี่สี่สี่ห้า เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
ฮะ โอเคครับเดี๋ยวนัตยามาสิบอกเปิดจัดให้เด้อ อ่ะ แต่ละไอเสียไล่บางหันมาขอไป <laughs> จัดให้เราด้วยครับ พูดจากของผลงานเพลงมาแล้ว <laughs> ลงหากำงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปากจิตปากใจหักจนเมามัวเกิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวเวผัวมองเบิ่งมุมไหน ก็สวยลาวัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อเจ้าแจ่มจันทร์ส่งสายตามมา อยากเข้าไปหายานคนเขาด่าว่าเฮามันสัวยานถือลูกปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าเหตุสัวเก้อเกินเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายในกฎหมายบางออกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่ผิดดอกนา หลงหักเมียเขา ขันว่ากะยานคนใด จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามก็นอน คืนไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปบอก ได้แต่คิด ซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานเป็นต้นยู ถ้าวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตามสี่ขันอาสาเบื้องแยงลูกเต้า สวยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่งอายกะสิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยว่าโอ้ยินดีห้ามเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว ขอเสียงคนเคยมีผัวแล้วแน่ <laughs> เออมีแล้วกับบาวากันดอกพี่น้องเอ้ย สุบเดเปลี่ยนกันใส่ หลงหักเมียเขา ขันเมากะยานคนใด จำต้องกลืนกิน กอดความเหงา บัดยามจะนอน คืนไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปบ อก ได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยันเป็นต้นยิว ถ้าวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา สี่ขันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยเจ้าเหตุสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายกะสิเอา เรื่องอันดีอายบอกเคยว่าโอ้ยินดีหาเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว จอบร้อย โอเคครับครับผม อ่ะจอบร้อยจอบร้อยอีกทีหนึ่งผู้ใดละขอมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เมื่อกี้ <laughs> อ่าจัดให้แล้วนะครับ อันนี้มอบให้พอผู้ใหญ่โดยสะพอได้พอผู้ใหญ่ เห็นใจคนมีไม่เบื่อปนาทวันจะแบ่งปัน เวลาไปหาสมัยเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลามเรื่องภรรยามไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวพี่ให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจ เสือ ใจเธอมาเป็นแม่ไอเป็นใจเธอมาเป็นแม่ไอบ่ไม่มั่งป่าปอยหดใจคอยขอเวลาพี่บางทางน้องยังเอาหูไปและเจ้าหูกระแจสองคนหักกันมานั้นโดดบ่ท่านมีรอยราวยอมเสียสาวให้ไม่แค่ใคร ถึงเทรู้อยู่แก่ใจเอ็มว่าพี่บีเบียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรุนรักไม่จาง บางคืนนอนละหัวใจโศกเศร้า เห็นถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งเมื่อยอมพันผู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
หมอลำธีรวัฒน์เวรุวันครับ
มามื้อนี้ก็อยากฝากไว้ในเด้อสำหรับกาแฟ เซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
เซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
จ้า ไม่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาลดีครับ
เออ
แม่นอยู่
สำหรับผู้ที่มีโรค เป็นโรคความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
โรคเอ่อ ไขมันในเส้นเลือด
ครับ
จั่งซี้
แล้วผมชิมเบิ่งนี่ก็หอมหอมเด้ รสชาติดี
แม่น
หอมเงี้ยวเอาหอม
แม่นอีหลี
อีหลี
เออ รสชาติดี ผู้ที่รักสุขภาพ
ครับฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านนี่ด้วยครับ
ฝากไว้ ค่ะ
ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องอยากเอ่อบริโภคกาแฟแซ่บๆครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
แม่น
ครับเป็นเบาหวานก็กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับผมเพราะว่า
อ่า
น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อันนี้บำรุงสายตาพร้อม
ครับ
บำรุงสายตา
ชะลอความแก่
แม่น แล้วก็เฮ็ดให้เราย่อยง่ายแล้วก็ถ่ายง่าย
ครับถ้าไง
ขับถ่ายง่าย
ผู้ขี่บ่ออกสองมือสามมือนี่กินนี่
แม่น ผิวพรรณก็ดี
ห้านาทีเข้าห้องน้ำรถ
อืม ผิวพรรณก็ดี
เป่งปัง
เปล่งปลั่ง
สดชื่นแจ่มใส
แม่น เพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิไปเพิ่มคอลลาเจน
ครับกะปีกระเป๋าฟังได้ซื่อแล้วครับกาแฟเซิงครับ กาแฟเซิง
<laughs> ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ เพื่อสุขภาพมาแนะนำให้แฟนคลับแฟนหมอลำ
ครับ
ได้ดูแลสุขภาพกัน อันนี้ดีเพื่อสุขภาพนะคะ
ครับเป็นกาแฟสมุนไพรครับผมฝากไว้
รสชาติเป็นไดรสชาติ
แซ่บครับหอมครับ
เออกลมกล่อมบ่เออ
รสชาติกลมกล่อมครับ
นั่นล่ะ ของดีบอกต่อ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองซิมเบิ่งเด้อ
ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อยากสุขภาพดีลองเบิ่ง
เซิงกาแฟกาแฟเซิงครับ
กาแฟเซิ้ง
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
คอฟฟี่ค่ะ
โทรมาด่วนที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า สี่สี่ห้าห้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า ห้าสี่สี่ห้า และ ศูนย์เก้าเก้า สี่เจ็ดสี่ สี่สี่สี่ห้า เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
รักเดียวรักโลกแล้วยังเป็นห่วงเตือ บางขึ้นเพื่อเพื่อไปไรเราบางขึ้นเพื่อเพื่อไปไรเราละเมื่อขึ้นเสือเจ้าจะไม่อายว่าทำหมออาทำใจเอาเศร้าคิดโหว่าเฮาทำผิดแต่ก็ได้ก็ทำได้ วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปดูดหัวนมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์ละสองเราอยากรวมใครก็ชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยจะถือว่านทรมาน ยังต้องการตาวันอย่าน้อย ใจ เป็นใจเธอมาเป็นแม่ไอเป็นใจเธอมาเป็นแม่ไอบ่ไม่มั่งปะปล่อยหัวตะเนื้อพอหน่อยเห็นใจไอนะน้องพี่ก็รอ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 พี่ก็รอสิจอมปล่อยลงบ้าน คิดถึงนมยาน วาย ถูกเลี้ยงเศร้า เอาเงินตกมาตาใส่วะ เย่บ่มีคนให้กับมาอีกแต่เงินในกระได <laughs> โอ้ย อาสาวเทาสาวเทา แล้วก็เบาจักหน่อย ไปโดนบ่ได้หมอลำวิน <laughs> เออ ขอเสียงคนบ่ยอมเท่าแด้ เท่าตะแขวตะว่าเอวยังนุ่มดักแม่เอ้ย เหลือใจเข็มหาเฟนกับบ่มี มาเสียงฟองเฮาจะนุ่มสำนี คนหักอยู่ใส เงาใจเต็มที่หนาวมาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ หอยเหนือคู่เจ้าอยู่แห่งหนได้ทนมาลายไม้ไว้ก็บ่ได้จังใต้จะลดเนื้อลดเมียเหนือใจ หาแฟนบ่ได้เลยเปรี้ยวใจร้อนแรง เหมือนบุญบันดาลได้พบพันสาวเท่าอายุเจ้าสี่สิบไปไฟยังแองงามสับเต่าสาวเจ้าปากแดงแดงยำน้องแต่งแสดงแดงใจ สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบหากได้พบน้องตอนเป็นสาวเกินมาเจ้าคงจะงามโซฟากว่าสาวได้ บูนพลายถึงเจคักมักสาวเท่าเอาแม่ครัวขอเสียงหน่อยแม่ครัว ห่างหรือไม่ ไม่จะไม่เอา คงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนา น้ำพายเฮาโอ้ยมากสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกเต ตาย เหมือนบุญบันดาลได้พบพันสาวเท่า อายุเจ้าสี่สิบไปไฟยังแองงามสับเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งสดีแห่งแทงใจ สาวสำเดสี่สิบปีน้องยังจมหากได้พบน้องตอนเป็นสาวเกินมา เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพลายถึกใจคักมักสาวเท่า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 และก็เท่าและก็เท่าและก็เท่าเท่าเท่า ห่างหรือไม่ ว่าอายจะไม่เอา คงสุขแสนนั้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนาน้ำพายเฮาไว้มักสาวเท่าบ่ได้เจ้า คงอกแตกตาย อ่าปรบมือสวดสวดครับผม โอ้ยขันหูว่าพี่น้องมักมวนปานีสักให้มาเติมมือเศร้าซะ